เดี๋ยวเดี๋ยว skin มึงทุเรศมากคิม skin original มึงเลย
มันก็ทุเรศเหมือนกันนั่นแหละ original นะครับเป็นของแท้ไง
นี่อยากเปลี่ยน skin น่ะโด
เอ๊ะ
เอาเปิดดิ <laughs> เอ้ยต้องให้แขกรับเชิญเปิดดิ
มามากูเปิดเองก็ได้
เออมึงเปิดเองเลยคิม <laughs> เซิร์ฟมึงนี่จอเยอะจัง
เอา เอาบบังหน้ากูอีกเอาเอา เยี่ยมเลย ปะวันนี้มาเล่นอะไรกันนะเล่นไอ้อะไรนะ
เล่นเกมไง
เกมไง
ครับอืมปะ
ป่ะ
มันจะมีเกาะอยู่ให้เลือกเอ้ยมันเล่นแบบ
ไปไหน
multiplayer ได้เปล่าวะ คิดไม่ไม่เคยเล่นวะ
อ้าว
ยุ่งแล้ว
<laughs> ยุ่งแล้ว แป๊บขอดูก่อน
เดี๋ยวคิมมึงไม่แนะนำตัวเองหน่อยวะ
อ้าว
แนะนำแล้ว
เอาเหรอ
ดูชื่อก็รู้ว่าเนี่ย
เหลือกูใช่ไหม
อ้าว มาผิดที่เปล่าวะ
มัวละมัวละ
ไอเชี่ยมาผิดที่ <laughs> ออกออกออก
<laughs> อ่านเนี่ยใครพาสวยวะใคร
อ่าเนี่ย
มัวละมัวละ
พาสวยวะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกู
กลับแล้ว มาแล้วกลับ
ออก
กูไม่เกี่ยว มามาได้กลับไม่ได้
มาแล้วกลับ
อีชิบหาย
หมายความว่า
มึงอะไรเบส
เนี่ยสวัสดีผู้ชมเลยครับกับสตีฟคุงนะวันนี้อยู่กับ ใครอะเนี่ย
กับผมเองกับใครก็ไม่รู้อันนี้ไม่เกี่ยว
ใช่อันนี้ไม่เกี่ยวป่ะป่ะไปเล่น เย
ไปแล้ว
่มาละโอเคเดี๋ยว
เฮ้ย
ไบชื่ออะไรนะชื่อไอ
โมโลโกะศูนย์หนึ่ง
โม โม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 อะไร
โมรุโกะ
โมโมอะไรก็ได้
ศูนย์หนึ่งโอเคอ่ะเชิญไปละ
เข้าไงวะ
เฮ้ยอย่าโล
เดี๋ยว
เริ่มเลย
อ่าต้องบอกก่อนนะบาย
ว่า
อย่าเดินลงน้ำ
ลงน้ำไม่ได้นะ
<laughs> ไม่งั้นของ
อ่าเดินลงน้ำ
ของตก
ไม่ดู skin พวกเราแต่ละคนดิคิมอืม
บอกอะไรเป็นเราเป็นของแท้
อืมเราของแท้ไม่ได้พวกนี้เถื่อนเอ้ย
ใช่
เออแย่แย่
กวนตีน
เออ
แย่แย่
แย่แย่แย่
โอ้ย
ไป
เอา โดนแย่งเฉยวัด
ใครใครใครขโมย
เอาที่สบาย
เกมนี้มีขโมยหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้คือเราสองคนเป็นตัวประกอบใช่ไหม
เดี๋ยวดิเดี๋ยวมีอะไรให้ทำอ้าว อ๋อรู้ละมันต้องทำเครื่องนี้ไอ้อะไรวะ
มันบอกให้ทับซีอ่ะคืออะไรทับซี
ทำ quest ใช่ทับสี่ มันมีให้ทำ quest ไอ้โอ้หลายอย่างอย่าเพิ่งทำเลย
อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกว่ะ
อ้าวของหายไปไหนหมดวะ
นั่นน่ะโดโดแล้วนั่นน่ะ
นั่น
เห็นไหมนั่นน่ะไอ้ศูนย์หนึ่งอ่ะ เฮ้ย
ฆ่าทิ้งดีไหมเนี่ย
กูไม่เกี่ยวนะ
วัวนี่คืออะไร
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
ถ้า
สตีฟคุงข่าว
ถ้าถ้าวัวมันตกน้ำอ่ะ
ตาย
What the
ใครตาย
ก็อดไง
อ่าเบสสักวันหนึ่งมึงจะ <laughs> มึงต้องเสียใจถ้าเกิดว่า <laughs> กูไม่อยู่ในเซิร์ฟ
อืม
<laughs> กูยืนอยู่ตรงเนี้ยเบส
ฮะ
มีส่วนร่วมในกล้องกูยืนอยู่ตรงนี้พูดไปได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราต้องมีส่วนร่วมคิมเราต้องมีส่วนร่วมไว้อยู่เฉยเออนั่นแหละ อ่ามันอยู่คนละฝั่งกับกูอ่ะกูอยู่นี่กูอยู่นี่อ่า
อ่าอ่า
อ่าเห็นปะ
มาเล่นมวยกันมาเล่นมวยกันทางเลนดีกว่า
โมโนซ่าซ่าอ่ะตายอ่า
โอเค อ่ะ
โอ้น้ำมันแสงสว่าง
ทำปั๊ม
อ่า
เนี่ยลงไปเลย เล่นเลย
อุ้ย
ได้ใช่ไหมเล่นได้ใช่ไหม
เล่นได้เลยไหมไปเลย
อ่า วิ
อ้าวเหมือนเหมือนเหมือน
เอาเอาเอาให้เออ
เหมือนมีคนตาย
มันมีคนตายเนาะช่างมันอย่าไปสนใจ
What the fuck
แล้วคุณดูตรงนี้
ไม่ออกใช่ไหม
มามานี่
ชีวิตนี้จะได้ทำอะไรไหมเนี่ย
ไป ไป
ไม่
ออกไป
ไม่ออก ไม่ออกใช่ไหมไม่ออกใช่ไหม
จะได้ทำอะไร
โอเค
อ่าเห็นปะอ่า
อย่าอย่าอย่า มีตัวเดียวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยววัวจะตกลาวะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเราสั่ง
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว เขาเป็นอะไร
โอ้ย ให้ตายสิ
เขาเป็นอะไรเนี่ย
นั่น เมื่อไหร่จะได้หิน
อ่าอะไรนะ เมื่อไหร่จะได้แล้วนะ
หินหิน นั่น คิดเรียบร้อย
อะไรเอาน้ำเอาเอาดีปิดตรงนี้ข้างล่างได้ไหมข้างๆหรือว่าไม่ต้องปิด
หึตรงไหนอ่ะ
ในข้างหลังอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวมันไหลมาโดนตัวเองเมื่อกี้อะ
ปิดที่เฮฮาเลยก็ขุดดินตรงข้างข้างข้างตรงที่มึงตรงที่เองยืนอยู่เนี่ยเห็นไหมตรงที่เบสยืนอยู่ว่าไงขุดข้างล่างแล้วก็อยู่ข้างนอกได้ปะเฮ้ยไม่ได้
อุ้ย นั่นเนี่ยกูว่าละ
ลาก่อน
ลาก่อนบิ๊ก
โอ้ย
เรามาช่วยทำเป็นประโยชน์ดีกว่า
เออใช่
เออ ขุด ขุดลงไปข้างล่างให้หน่อย ข้างล่างแล้วก็ทำเป็นห้องให้หน่อยอะข้างล่างเนี่ย
มันลึกเท่าไหร่
โอ้โห ลึกไปถึงสุดอะสุดโลกอะแต่แต่แต่ทรายข้างๆนี่ห้ามขุด
สุด ปลาใช่ไหม
ไม่งั้นน้ำทะลักเข้ามาแน่นอน
สายข้างแบบโอเคน้ำทะลัก ใส่มาจากลักใส่รับเดนลักดินไง
โอเค
อืม
บิ๊กเออเบสเอ้ย
ฮะ อะไรเหรอ
มึงไม่น่าทำทรายเลยว่ะเนี่ยขี้เกียจขุดแบบเป็นชั้นๆอย่างเงี้ยว่ามันมันตกมาเงี้ย
ไม่ทำที่ขุดละจ๊ะ แหม เดี๋ยวทำให้ก็ได้
เอาไปเอามาช่วยคุณอะไรนะชื่ออะไร
โมโลโกะไงโอ้
อ่ะ
อะไรโกโก้นะ
นี่ไงไม่ใช่คนละ
ไอโยโมโตะ
อะไรอะไรอะไรประตู
อ่ะ ใคร ใครยังไม่มี อ่ะ มาเอา
อ๋อ
อุ้ยตกใส่หัวกูตาย
โอเค
ลาก่อน จะกำจัดขอบเขตยังไงเนี่ยเดี๋ยวแม่งดินตกเร็วลาวาตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้กำจัดถูก
ทำไมทรายมันตกลงไปวะ
นั่นไงน้ำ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 
เดี๋ยว
ชีวิตที่กูจะทำเลย
อุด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  เดี๋ยวอุดให้ก็ได้ เออ
เออ
เดี๋ยวขุดมาสาม
แม่ง
เอ๊ะต้นไม้ดอกแล้วเย็ด
สี่อัน
ฮะต้นไม้เหรอ
โอ้โหได้มาแล้ว
โอเค ตัด ตัด ตัดไม้เลยก็ได้
ต้นไม้เขาจะโตเขาก็โตของเขาเองเว้ย
อืมคนลุกหน่อย
ใช่ทำอะไรก็ได้โตแล้ว
โอเค
เดี๋ยวเอาตรงนี้ออกก่อน เออ เปลี่ยนเป็นดินแทน อ้า อย่าหล่น
ไอ้อย่าหล่น ไอ้ไอ้
อืมอืมเอ้ย นั่น วางพลาดเลย หอยหลอด
เจ้าวัวจ๋า ใช่เป็นเพื่อนข้าใช่ไหม
อะไร คิดไปเองละ
แม่จ๋า
ฮะนั่นเสียงใครอ่ะ
แม่จ๋า
เฮ้ยเสียงคิมใช่ไหมอุ้ย
ใช
อ้าว่ อันนี้สุดท้ายคือไม่ได้ถ่ายใช่ไหมเบส
ถ่ายแล้วตอนเนี้ย เมื่อกี้ดิกเต็ม
เอาคิมรับ คิมรับ
<laughs>
อย่าอย่ารับอย่ารับอย่าโยนอย่างนั้นอย่ารับอย่างนั้นไม่เอาเดี๋ยว
นะ
เสียงนี่แบบ
เอาคิมรับรับนะ
อย่าอย่ารับอย่ารับอย่าโยนอย่างนั้นอย่ารับอย่างนั้นไม่เอา